ซึ่งสมเร็จประสัมมาสัมพุทธเจ้าใด้ทรงยืนยันว่าบุคคลใดถ้าตกเป็นท่าของความช่วงขงบาปเวลาก่อนจะตายถ้ากำลังจิตเศร้าหมองมีกำลังใจกังวลอยู่กับบาปตายแล้วก็ต้องตกนรกด้วยความจริงที่บางท่านคิดว่าการตายแล้วไม่เกิด หรือว่าตายและมีสภาพศูนย์ยังไงก็ตามเถอะแต่วความพระพุทธเจ้าทรงยืนยันว่าคนเราตายแล้วต้องมีการเกิดแต่การเกิดนั้นจะเกิดเป็นมนุษย์หรือเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นสุรกายเป็นสัตวิสันก็ถือว่าเกิดทั้งหมดถ้าส่วนดี ก็ไปเกิดเป็นเทวด,ดาบ้างเป็นพรหมบ้างถ้าดีถึงที่สุดก็ไปเกิดเป็นพระอรหันต์เข้านิพพานไปเพราะนั้นว่าอาตมาเองก็ขอยืนยันตามที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่าการตายแล้วเกิดตั้นมีจริงซึ่งบรรดาท่านพุทธบริษัทสนชายหญิงส่วนใหญ่เวลานี้ก็ปฏิบัติในหลักสูตรของวิชาสามบ้าง ในหลักสูตรก็ปัญญาหกบ้างสามารถลึกชาติได้การลึกชาติได้ว่าก่อนก่อนจะเกิดเราเคยเกิดเป็นอะไรมาบ้างตายไปอะไรมาบ้างอย่างนี้ทราบกันอยู่แล้วก็ไปอันว่ายืนยันตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วได้ว่าการตายและต้องเกิดจริง การที่จะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์หรือไม่นั้นก็เป็นเรื่องข้อบุญและบาปการกลับมาเกิดเป็นมนุษย์นี่ก็ไม่แน่นักว่ามาจากบุญฝ่ายเดียวส่วนใหญ่การเกิดกลับมาเป็นกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ก็นํามาทั้งเศษบุญะเศษบาปเศษบุญเป็นปัจจัยให้ทุกคนมีความสุขตามสมควรกับบุญนั้นแต่เศษของบาปเข้ามาครอบงำจิตเมื่อไร ทุกคนที่รับผลนั้นก็จะมีแต่ความทุกข์ความเร้าร้อนถ้าหากว่าเราคิดว่าตายแล้วไม่เกิดจิตจะมีความประมาทพลาดจากความเป็นจริงถ้าคิดอย่างนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัทชายและหญิงก็จะมีความประมาทในชีวิตคิดว่าเกิดมาแล้วตายก็ศูนย์ เมื่อมันจะสูญไปจากโลกนี้ไม่มีการเกิดต่อไปการกระทําความดีหรือการกระทําความชั่วใดๆย่อมมีผลเฉพาะในชาติปัจจุบันเท่านั้นเพราะชาติข้างหน้าไม่มีถ้าคนที่มีกําลังใจดีก็จะสั่งสมความดีเพื่อความสุขของตนคนที่มีจิตหยาบบาปโอสนก็ครอบงํา ก็อย่าทำแต่ความชั่วสร้างความเร้าร้อนให้แก่ตัวและบุคคลอื่นถ้าตายแล้วบังเอิญที่ต้องเกิดจริงๆความจริงอาตมาใช้คำว่าบังเอิญเฉพาะบุคคลที่คิดว่าตายแล้วสูญสำหรับอาตมาเองจริงๆขอยืนยันว่าตายแล้วเกิดแน่การระลึกชาติเราสอนกันได้และมีญาติโยมพุทธบริษัททำได้นับแสน ถ้าเราไม่มีการเกิดเราจะรู้ชาติด้านบนที่แล้วมาได้ยังไงร,รวมความมาขอยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าการเกิดต่อไปมีจริงใครท่านว่าจะว่าไม่มีก็ช่างทันเถอเรื่องความเห็นอย่าอย่าไปถือว่าเป็นเรื่องผิดเรื่องถูกของใครก็ของมันอาจมาบวชมาตามหลักสูตรในพระไตรปิฎก ซึ่งบรรดาพระทั้งหลายยอมรับว่าเป็นถ้อยคําที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสั่งสอนและก็ปฏิบัติตามพระไตรปิฎกก็มีผลตามนั้นจึงหมดสงสัยในเมื่อเราพูดเรื่องเกิดพอสมควรเวลามันหมดไปเกือบจะ5นาทีต้องขอภัยบรรดาแต่พุทธบริษัทในเรื่องนี้เมื่อเกิดแล้วตายแล้วจะต้องไปนรกบ้างไปสวรรค์บ้าง คือไปสู่แดงของความสุขบ้างแดงของความทุกข์บ้างก็ทุกคนก็ไม่มีใครอยากจะพบกับแดงของความทุกข์ต้องการอย่างเดียวคือต้องการพบกับแดงของความสุขเราจะทํำยังไงกันข้อนี้เขามรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านที่มีความเคารพในพระพุทธเจ้า ฟังคำแนะนำของพระเจ้าสักหน่อยหนึ่งแลวลองไปปฏิบัติตาม <c oughs> ถ้าทุกท่านที่ฟังแล้วนำไปปฏิบัติตามได้จริงอาจมาก็ขอยืนยันว่าการเกิดต่อไปข้างหน้าของท่านจะมีกี่ครั้งก็าตามกี่ชาติก็ตามขอยืนยันว่าทุกท่านจะไม่พบกับอาบาญูม์ทั้งสี่ คือการเกิดเป็นสัตว์นรกก็ดีเป็นเปรกก็ดีเป็นอสุรกายก็ดีเป็นสัตว์สดรัจฉานก็ดีจะไม่มีกระทันทุกชาติที่เกิดต่อไปและการเกิดขบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายก็จะจำกัดการเกิดเอาเฉพาะการปฏิบัติอย่างหยับหยับ <c oughs> ท่านทั้งหลายถ้าจะมีการเกิดจริง ถ้ากำลังใจของท่านย่อหย่อนปฏิบัติได้ได้แต่ว่าไม่เคร่งเครียดนักคือปฏิบัติได้ไม่ละเอียดนักพอทำกันได้เรียกว่าประเภทเช้าชามเย็นชามแต่ก็สามารถส่งความดีไว้ได้อย่างนี้ถ้าหาว่าท่านจะเกิดใหม่ก็เกิดเป็นเทวดาหรือพรหมเจ็ดชาติและกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกเจ็ดชาติ ตามหลักวิชาหลังจากนั้นก็เป็นพระอรหันต์เานิพพานถ้ามีกำลังใจอย่างกลางคือไม่เก่งเกินไปไม่เก่งถึงที่สุดแล้วก็ไม่ล่าถึงที่สุด <c oughs> คือล่าประเภททำได้แต่ทำได้อย่างเชื่องชา้ากำลังใจอ่อนๆไม่ถึงอย่างนั้นมีกำลังใจกลางๆลที่เรียกว่ามีบารมีอย่างกลาง อย่างนี้ถ้าจะเกิดเป็นเทวดาหรือผมสามชาติจะเกิดเป็นมนุษย์อีกสามชาติเท่านี้ก็เป็นพระอรหันต์ข้าวนิพพานถ้ามีกำลังใจเข้มแข็งทําได้แบบละเอียดจริงๆอารมณ์สกุลขขมทรงตัวได้อย่างดี <c oughs> ถ้ากำลังใจประเภทนี้เราทาได้จะเกิดเป็นเทวดาหรือผมอีกชาติเดียวเท่านั้น กลับลงมาเกิดเป็นมนุษย์หนึ่งชาติเป็นพระอรหันต์ข้าวนิพพานหลักสูตรนี้มีในพระไตรปิฎกที่พระพุทธเจ้าทรงตัดว่าให้ทุกคนให้ตัดสัยชน์สังโยชน,นี้ถ้าตัดได้สามจะเป็นบสดาบันเนศกิทาคามีเพียงแค่เป็นบสดาบันอย่างหยาบที่เรียกว่าสัตตะขตรงต้องเกิดอีเจ็ดชาติ เพียงเท่านี้บรรดาท่านพุทตบริษัทอาบายภูมิทั้งสี่กับเราก็ไม่พบหน้ากันแล้วพว่าขอบลาเวลาบายภูมิได้ท่านสังโยชน์สังทั้งสิบราการนี้มีอะไรบ้างข้อที่หนึ่งสกายติทิสองวิจิกิจฉาสามสิทธะตะประมาท สามข้อนี้ที่อาตมาจะชวนญาติโยมพุทธบริษัทปฏิบัติกันถ้าตัดสมข้อนี้ได้อย่างหยาบก็สามารถหลีกนรกได้แน่นอนไม่พบหน้ากันอยแล้วข้อที่หนึ่งที่เรียกว่าสก,กายยติธิซึ่งมีความเห็นว่าร่างกายนี้เป็นเราเป็นข้อเราและเรามีในร่างกายร่างกายมีในเราอย่างนี้เป็นต้น หรือว่ามีความรู้สึกว่าร่างกายนี้มีสภาพไม่ตายมันจะทรงอยู่ตลอดกาลตลอดสมัยไม่เสื่อมไม่ตายไปจากโลกนี้หรือว่ามีความเห็นว่าร่างกายนี้นอกจากจะไม่ตายแล้วมันก็มีแต่ความสะอาดนี่ือว่ามีความสะอาดน่ารักน่าชมน่านิยมทุกอย่างไม่มีส่วนใดส่วนหนึ่งไปของโสโครก แล้วก็มีความรู้สึกว่าร่างกายนี้เป็นเราเป็นของเราเราไม่ได้ร่างกายร่างกายไม่ในเราความรู้สึกในสก,กายาติทิฏฐิอาตมามาตั้งไว้จนสามระดับก็บเพราะอารมณ์อย่างนี้มีความรู้สึกไม่เสมอกันถ้าอารมณ์ขั้นบาโสดาบันหรือสกิทาคามีจะมีความรู้สึกเปในเพียงว่าร่างกายนี้ต้องตาย ถ้ารณมของพระอนาคามีจะมีความรู้สึกว่าร่างากายนี้นอกจากจะตายแล้วมีสภาพเสื่อมไม่เที่ยงเป็นทุกข์น่าสลายตัวในที่สดุดร่างกายของคนก็ดีของวสก,ก็ดีวัตถุธาตุใดๆก็ดีไม่มีคำว่าสะอาดไม่ไดความคำว่าสุปรกน่าเกลียดหน้าชังอย่างยิ่งมีความรังเกยียจในการที่จะมีร่างกายต่อไปอีกอ อันนี้เป็นอารมณ์ของพระอนาคาม,มีถ้าเป็นอารมณ์ของพระอรหันต์จะมีความรู้สึกว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราฉะนั้นยังขอชวนบรรดาท่านพุทธบริษัทเอาขาอปฏิบัติแค่เบื้องต้นยึดอารมณ์ของบระโสบัญเข้าไว้เราจะเป็นบระโสบันช์นสิทาคาม,มีหรือไม่นั้นไม่สำคัญ อย่าคำนึงถึงว่าเราจะต้องเป็นระโสดาบันบ้างเป็นสกิทาคามีบ้างถ้ามีความรู้สึกอย่างนั้นความระหมาดจะเกิดกับบรรดาท่านพุทธบริษัทคิดว่าเราดีแล้วถ้าบังเอิญเราไม่ได้เป็นจริงๆถ้าพลาดรลั้งตายลงไปอาจจะไปอาบายภูมิได้ฉะนั้นการปฏิบัติจริงๆให้ต้องการแต่ผล อย่าคิดว่าตนเป็นอย่างนั้นคิดว่าตนเป็นอย่างนี้จะกลายเป็นคนมีมานะทิฏฐิซึ่งเป็นกิเลสหยาบทำปัญญาให้ถอยหลังกรงความว่าสังโยชน์ิบระการก็คือหนึ่งสก,กายยะทิฏฐิมีความรู้สึกว่าร่างกายที่มันจะไม่ตายร่างกายสะอาด ร่างกายเป็นเราเป็นพวกเราเรามีในร่างกายร่างกายมีในเราวิจิกิจฉามีความสงสัยในพระพุทธเจา้าในพระธรรมคําสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าสงสัยในความดีของพระอริยสงฆ์ไม่ตกลงว่าเราจะยอมรับนับถือหรือไม่ศีลปตปรามาตไม่ตั้งใจรักษาศีลอย่างจริงจัง รักษาสินวะเพศสินหัวเต่าคือพบเข้าพบออกประเดียวก็ทรงตัวบ้างประเดียวก็ไม่ทรงตัวบ้างสัญญอดข้อที่สกรมฉันทะมีความหลงไหลใฝ่ฝันในรูปสวยเสีงยงเพราะกลิ่นหอมรสรอยสัมผัสระหว่างเพศที่เรียกว่าติดหลงไหลใฝ่ฝันอยู่ในกามารมสัญญาดข้อที่ห้าปฏิฆะ มีอารมณ์ข้องใจไม่พอใจคือมีความโกรธความไม่พอใจอยู่เป็นปกติยังเหลืออยู่สัญญอข้อที่เจ็ขอโทษโทษข้อที่หรููบราคะมีความหลงไหลใฝ่ฝันในรูปในรูปที่เป็นวัตถุหรือรูปฌานข้อข้อที่เจ สงสัยฝ่ฝันในรปูปคือสิ่งที่ไม่มีรปูปหรืออร,ปรูปฌานว่าดีเลิศประเสริฐแล้วข้อที่8มานะยังมีการถือตัวถือตนว่าเราดีกว่าเขาเราเสมอเขาเราเลวกว่าเขาอุทจะข้อที่9อุเทจะยังมีอ,รมอารมณ์ฟุ้งซ่านไม่มั่นใจในตัวเองว่าเราจะไปนิพพานดีหรือไม่ไปนิพพานดี ไปได้แน่หรือไม่ไปได้แน่เอาแน่นอนใจใจิตใจขายความเข้มแข็งข้อที่สิบอวิชชาอาวิชชานี้ยังมีความลหลงไหลฝ่ายฝ,ฝันในมนุษ์สโลกเทวโลกสัพพะมโลกยังเห็นว่ามนุษสสโลกเทวโลกสัพพะมโลกเป็นของดีต้องการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะ รวมความว่าสัญญตด้วงสิบรายการนี้เป็นเครื่องดึงเราให้เวียนว่ายได้เกิดตายแล้วก็เกิดเกิดแล้วก็ตายไม่ใช่เกิดจากมนุษย์ตายเป็นมนุษย์ตายจากมนุษย์เกิดเป็นมนุษย์ไม่ใช่อย่างนั้นตายจากมนุษย์แล้วอาจจะเป็นสัตว์นรกก็ได้ปรตก็ได้สุรกายก็ได้สัตติฉายก็ได้เป็นเทวดาหรือพรหมก็ได้เป็นอะไรก็ได้สุดแล้วแต่ความดีทังความชั่วถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัท บรรดาพเพื่อนพิสุสมณเณรสามารถตัดสังโยชน์ได้ถึงสิบแปการพระพุทธเจ้าทรงเรียกวาพระอาหารหันเป็นผู้ตัดกิเลสเป็นสมุทเทตรลหารกวมความว่าเราจะไม่พบกับคำว่าการเวียนว่ายการเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเปนตรตเป็นสริยกายเป็นสติฉันการเกิดเป็นมนุษย์เป็นเทวดาและผมไม่มีอีกแล้ว ไปอยู่นิพพานแห่งเดียวมีทต่ได้เมีแต่ความสุขสําราญไม่มีความทุกข์เป็นที่ปรารวมความว่าวันนี้หรือวันต่อไปก็ยังไม่ชวนบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทและเพื่อนบริศสมาเนนเป็นพระนาคามีหรือเป็นพระอรหันต์ก็ยังไม่ชวนทุกท่านเป็นปสดาบาลสิกขาคามี จะชวนแต่เพียงว่าเรามาเอากันอย่างนี้ดีกว่าในเมื่อพระโสดาบันก็ดีพระสีธาคามีก็ดีท่านสามารถหลีกนรกได้เด็ขดขาดถึงยังไงก็ตามท่านไม่มีโอกาสลงนรกได้อีกนรกก็ไม่เกิดเป็นเปรตก็ไม่เกิดอสุรกายก็ไม่เกิดเป็นสติฉันก็ไม่เกิด จะมีแดนที่ไปที่มาระหว่างเทวโลกกับมนุษย์โลกเท่านั้นเป็นอันว่าตัดอบายภูมิได้เด็ขดขาดเราต้องการกันแค่นี้ก่อนทางนี้เพราะอะไรพระบรรดาญาโยงพุทธบริษัยก็ดีเพื่อนบิสุสมาเนงก็ดีอตาตมาเองก็ตามสำหรับอตาตมาจริงๆมีความรู้สึกว่าเวลานี้เป็นเด็กอ่อน ยังเป็นเด็กอ่อนอยู่ยังไม่กล้าต่อสู้อารมณ์ที่เข้าไปถึงความเป็นพระอรหันต์เราเป็นเด็กเล็กมีกำลังน้อยน้อยยกของเบาๆก่อนอันดับแรกลองยกสัญญอด้านสามรายการออกจากใจก็คิดว่ายังไงยังไงเราก็ไม่ไปนรกกันก่อนไม่เป็นเปรตไม่เป็นส,รส <o> ุรกายไม่เป็นสติฉานกันก่อนดีกว่า เอาอยัางไงกันดีตั้งต้นกันจุดนี้ตนแต่มดาแทนพุทธบริษัทผู้ปฏิบัติเพื่อกรมฐานการปฏิบัติเพื่อกรมฐานในหลักสูตรควิชาสามก็ดีอภิญญาก็ดีไปเสมิธาญาณก็ดีหากว่าท่านได้สองในวิชาสามห้าในปัญญาหกหรือสม,มาบัติแปดแต่ว่าท่านไม่สามารถจะตัดสังโย์สามรายการให้พ้นจากใจได้ ท่านก็ยังเป็นเหยื่ยกของอบายภูมิีนรกเป็นต้นเราก็มาลองดูมันยากนักไหมย,ยากหรือไม่ยากมาลองพิจรารณากันดูหนึ่งสกกายติถิเอาตัวนี้เข้ามาตั้งก่อนอารมณ์ขั้นต้นเขา,าว่าโสนดาบันกันิกิทาคามีท่านมีความรู้สึกว่าชีวิตนี้ต้องตาย แระบรรดาเพื่อนบิสุษ์สมณรก็ดีญาติโยมพุทธบริษัทก็ดีมีความรู้สึกเหมือนพระโสดาบาันสกิทาคามีไหมท่านมีความรู้สึกว่าตัวท่านเองท่านจะตายไหมแต่ก็บางทีหลายๆท่านอาจจะลืมคิดว่าเราจะต้องตายเป็นปีๆก็ได้ บางทีเกิดไปสิบปียี่สิบปีลืมนึกทึงว่าชีวิตมันจะต้องตายอันนี้เป็นของธรรมดาของพวกเราญาติโยมก็เหมือนกันเพื่อนบิณฑษ์สมเองก็เหมือนกันอาตมาก,ก็เช่นเดียวกันเราก็พวกขี้หลงขี้ลืมนี่กันตอน,นี้ไปเรามาตั้งต้นกันใหม่ดีไหมว่าตอนนี้ไปก่อนจะหลับเราจะคิดเว้ว่าหลับคราวนี้จะได้ตื่นเห็นะอาทิตศ วันใหม่หรือไม่ก็ไม่ทราบแล้วอาจจะต้องตายระหว่างการหลับหรือก่อนสว่างก็ได้พอสว่างแล้วตื่นขึ้นมาก็มีความรู้สึกว่าเราจะเห็นได้เห็นเวลากลางคืนข้างวันคือคืนวันนี้หรือไม่ก็ไม่ทราบพอชีวิตในช่วง12ชั่วโมงของกลางวันราอาจจะตายก่อนก็ได้ตามที่พระพุทธเจ้าทรงตัด ว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยงเรื่องความตายที่บรรดาท่านพุทธบริษัทจงอย่าคิดว่าคนคิดถึงความตายที่ต้องงอมืองอเท้าไม่ทำมาหากินไม่สั่งสนความดีอันนั้นผิดองค์สมเด็จพระธรรมสสามิตรทรงแนะนำว่าคนที่นึกถึงความตายเนี่ย เขาเป็นคนที่มีความแกลวกล้าประกอบกิจการงานทุกอย่างตามหน้าที่ครบถ้วนเพราะไม่แน่ใจว่าจะตายเมื่อไรสมมติว่าท่านมีสามีหรือพัญญาเรามีบุตรทิดาอยู่ด้วยมีคนคนที่ต้องอุปถัม ถ้าเราประมาทในชีวิตคิดว่าแก่สักหกปีหรือเจปี80ปีหรือร้อยสอปีจะต้องตายเราก็จะไม่สั่งสมสวไว้ไว้ทรัพย์สินไว้เพื่อลูกหลานยังคิดว่ีนานเราจะตายไม่เป็นไรในวางนี้ทำกินพอกินไปวันวันหนึ่งก็ได้ถ้าบาเอิญมันปุ๊บปั๊บตายไปก่อนละ่ะลกูกหลานไม่ลำบากหรือเราเองก็ลำบาก เรามีทรัพย์น้อยพอจาตายเข้ามาจริงๆจิตก็มีความกังวลทังล้งลูกทั้งหลานตัวจิตกังวลนี่ละบรรดาแทนพุทธบริษัทจะทําให้เราต้องลงอบายกรมิงหากว่าเราไม่ประมาทในชีวิตคิดว่าอาจจะตายวันนี้ไว้เสมอแล้วก็หาทางรวบรัดสิ่งใดที่จะสร้างทรัพย์สมบัติได้เกิดขึ้น สำหรับทำทุนทำร้อนไม่เพื่อเราอย่างยามป่วยที่ยามแก่ในเวลาที่มันตายไปแล้วลูกหลายไม่ลํไม่ลำบากในการจัดการศพในการไปอยู่ในเบื้องหน้าแล้วก็หาทรัพย์สมบัติมาตางก,กำลังที่จะูหาได้หาจนเต็มความสามารถด้วยความไม่ประมาทในชีวิตอย่างนี้ถ้าบังเอิญมันยังไม่ตาย ทรัพย์สินที่เราหาได้ก็จะสร้างความสุขให้เกิดขึ้นกับเราในปัจจุบันในเมื่อว่าเราคิดว่าเราจะตายแล้วรู้ว่าตายแล้วถ้าทําความชั่วจิตชั่วเราต้องไปอบายภูมิมีการเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นต้นเราก็จะละจากความชั่วนั้นตั้งหน้าตั้งตาทําดีพูดดีคิดดีคนที่ทําดีพูดดีและคิดดี คนประเภทนี้เป็นที่รักของคนทุกคนในโลกไม่มีคนเลวที่ไหนที่เห็นว่าคนพูดดีทำดีคิดดีเป็นคนที่น่าเกลียดที่ต้องการประกาศไปสัตรโรถ้าคนที่มีสติสัปชัญญะสมบูรณ์บรรดาเต็มพุทธบริษัทใครเขก็รักคนทำดีคนพูดดีและคนคิดดี เพื่อการทำดีเป็นการกระทำที่ไม่เบียดเบียนบุคคลอื่นให้มีความทุกข์คนก็ดีสัตว์ก็ดีไม่มีความทุกข์เพราะการกระทำของเราพู้คนเพราะการพูดดีคนก็ดีสัตว์ก็ดีในโลกจะไม่เกิดความลําบากเดือดร้อนจากคาพูดของเราคนที่คิดดีคนและสัตว์ในโลกจะไม่เกิดความลําบากยากแค้นเมรัยเพราะความคิดของเรา เราเองก็มีแต่ความสดชื่นคนอื่นเห็นเข้าก็มีการชื่นเจ้าชื่นอ,อกชื่นใจอยากคบหาสมาคมไปที่ไหนก็มีตมิตรเป็นที่รักถ้าอย่างนี้บรรดาแตนพุทธบริษัทคนที่คิดว่าจะต้องตายแล้วเกรงว่าจะไปอาบายภูมิต่างคนต่างทำดีต่างคนต่างพูดดีต่างคน,ต,งต,งคนต่างคิดดี อย่างนี้เจอหน้ากันก็มีแต่ความเป็นมิตรไม่มีใครคิดเป็นศัตรูต่อกันพูดก็พูดราชาที่เป็นศิรักษ์สิงกันแลกกันการกระทําก็ทําไม่ไปขัดใจกันไม่ขัดขวางไม่มีการกล่งแกล้งกันช่วยเหลือกันความคิดก็ไม่หมกมุ่นไปในอารมณ์ที่เศร้าหมองอย่างนี้บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทเลือเพื่อนเพื่อนวิสุทธิสมณีเห็นด้วยไหม ว่าก่อนจะตายและไม่ทันจะตายเราก็มีความสุขแล้วความสุขเจอจนเจอหนึ่งจากหนึ่งการเห็นหน้าเรายิ้มแย้มแจ่มใสเข้าหากันทุกคนก็มีแต่วความสดชื่นถ้ามีการขัดข้องในทรัพย์สินและสิ่งของต่างๆต่างคนต่างยื่นโยนซึ่งกันและกันสงเคราะห์ซึ่งกันและกันอย่างนี้ความทุกข์ยากมันก็ไม่มี กำลังใจก็ดีมีแต่คิดถึงความเป็นมิตรเสื่อมกันอย่างนี้บรรดาท่านพระพิกษสุสมณีนนทั้งหลายญาติโยมพุบร,ริษัทคนคนคิดว่าเราจะต้องตายในเมื่อว่าคิดว่าจะต้องตายแล้วเราก็ตั้งใจว่าการตายของเราคนนี้จะเกิดจะตายเมื่อไรก็ตามที จะตายระยะไหนก็ตามคิดว่าพร้อมจะตายวันนี้ไว้เสมอเราก็ทําดีทุกจุดความเดียนดัดแรกบรรดาเต็มพุทธบริษัทจะทําอะไรดีจะทําอะไรเป็นจุดแรกดีก็ขอยืนยันยึดเอาสังโยข้อดีสองที่เราเรียกว่าวิจิกิจฉา ทำลายวิจิกิจฉาให้พ้นจากกำลังใจของเราคำว่าวิจิกิจฉานี่แปลว่าสงสัยคือสงสัยในความดีของพระพุทธเจ้าสงสัยในความดีของพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าสงสัยในความดีของพระอริยสงฆ์มีพระอรหันต์เป็นต้นสงสัยว่าพระพุทธเจนะ้านมีจริงหรือไม่จริง ถ้ามีจริงๆพระพุทธเจ้านั่นดีไหมคําสอนของพระองค์ดีจริงๆหรือเปล่านี่สงสัยสงสัยคําสอนนี่สงสัยพระธรรมเลยแล้วสงสัยว่าพระอริยสง์ในพระพุทธศาสนานี่มีหรือไม่มีนนัๆเข้าก็เลยคิดว่าไม่มีตัวสงสัยพระพุทธเจ้าจริงๆก็ไม่มี พระไตรปิฎกที่มีอยู่อ่านกันอยู่ก็เป็นพระไตรปิฎกโกหกหมดเทศใครเขียนขึ้นมาก็ไม่รู้ก็เขียนแบบโกหกโกหกึ้นมาบราโลกนั้นมีโลกนี้มีระลึกชาติได้ไม่ได้อิจิปาถหกันไปเลยสงสัยพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาที่ก็บอกว่าพระสงฆ์พระสงฆ์่เป็นพระสงฆ์จริงๆหรือว่าเป็นตัวเบียดเบียนประชาชน ทำให้สังคมมีความทุกข์มีความเล้าโรนเพราะพระเบญญาทำอะไรได้แต่บินาบาแตแล้วก็กินกินแล้วก็นอนนอนก็บินาบาทแล้วก็บอกบุญบอกบุญบ้างเลี่ยนไลกันบ้างจีปาถะมีแต่พูดไปพูดมาแล้วก็พูดไปไม่เห็นมีอะไรให้เกิดประโยชน์ไม่สงสัยเลยไม่เชื่อเลยลักษณะอย่างนี้เป็นสังโยชน์ข้อที่สอง ที่ทำให้ทุกคนเราต้องลงอบายภูมิขอยืนยันว่าถ้ามีอารมณ์อย่างนี้ต้องลงอบายภูมิเป็นสัตว์รกเป็นเปรตประสุรกายเป็นสติฉันแน่นอนถ้าถามว่าคนที่ก็มีความรู้สึกอย่างนี้แล้วไม่ไปในรกมีไหมก็ต้องตอบว่าไม่มีเว้นไว้แต่ว่าจะมีเวลาส่วนใดส่วนหนึ่งแม้แต่เป็นเวลาน้อย มีความเชื่อมีความเริ่มใสเข้ามาเพียงเล็กน้อยตายปุ๊บปั๊บในขณะนั้นอาศัยจิตจิตมีความเริ่มใสในพระพุทธเจ้าเป็นต้นและก็ไปสวรรค์ชั่วคราวใช้เวลาไม่นานก็ลงปอมนรกไปอรบบันดาท่านพุทธบรัตย์นั่หลายสำหรับเบื้องต้นวันนี้ก็พูดกันมากไปกว่านี้ไม่ได้เวลาก็หมดแล้ว เพื่อหมายบอกเวลาเข้าจุดเส้นดำพอดีชี้บอกบทเวลา30นาทีแล้วใจอาตมาก็ต้องขอลาก,ก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผล,ลจงมีแดบบ่บรรดาแต่พุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี